เอาซะแล้ว MJ บอกงานนี้กูจะรอดไหมเนี่ย งานเข้าแล้วตอนนี้ บอลอยู่ที่เจ้าเฟลิกของ MJ ครับผม เป็นลูกเขี่ยเป็นคนเขี่ยก่อนนะ เออ เกมนี้มา เกมนี้มานำก่อนครับ MJ เมมฟิสเดปายครับ เลาตาโรมาติเนส ยังพิงอยู่ ขอลองส่องหน่อย เออ สองศูนย์แล้ว สุปสันยังได้อยู่ เปิดโค้งๆมา แล้วแถวสองมีใคร เลาตาโรยิงลูกนี้ เออ สามประตูต่อศูนย์นะ ทุ่มมาลูกนี้ ทุ่มสวยเลย โรเบร์ตสันเปิด โขก เอ็มบัปเป้ เออ มาแล้ว เกมนี้เอา เกมนี้เอา เกมนี้ไม่ยอมให้ง่ายๆครับ เกมนี้ ยังไง โดนไหมเนี่ย เชดนี่ โอ้โห เชดนี่อะไรของเขาเนี่ย แจกของขวัญแล้วนะ สี่หนึ่ง ลาดฟอร์ด แทงมายูฮันครับ ถึงไหม ถึงลูกนี้ โอ้โห สี่สอง เอาว่ะ เอาว่ะ ครึ่งหลังเขาเอาว่ะ คุณพานุวัฒน์นะ แล้วโดนอีกไหมเนี่ย โอ้โห สี่ประตูต่อสาม โรดี้ครับ สุพนัทเหมือนตาครับ นักเตะไทย แทงมาลูกนี้ เอ็มบัปเป้ เออ มาแล้ว แทงขึ้นมา โยนครับ แข็งยังวะ โอ้โห ห้าประตูต่อสี่ ทันหรือเปล่า ตอนนี้กี่นาทีแล้ว เก้าสิบบวกหกแล้ว แล้วก็จบเกมครับผม เออ MJ เฉือน ชนะเกมแรก สักที สักทีนะ MJ นะ เกือบแล้ว เกือบไม่รอดนะครับ เกมที่สามก็เป็น MJ ชนะนะครับ